เฮ้ยมันเหมือนกับสองคนหรือเปล่า เหมือนกับยืนเหมือนกำลังลากอะไรสักอย่างหรือเปล่าอย่าเรียกว่าสองคนเลยผมไม่ฟันธงดีกว่า เหมือนลากอะไรหรือไม่สำหรับภาพนี้แต่ย้ำนะฮะไม่ใช่ท้ายเรืออันนี้คือหัวเรือ
ค่ะหัวเรือ
คุณผู้ชมฮะนี่คือขาไปที่เต้แกนับได้6 คน
6 คน
คุณผู้ชมดูขากลับฮะที่เป็นแสงสว่างเลยปรากฏพี่เต้เนี่ยบอกว่าขากลับเนี่ยมันจะอยู่แถวสังฮีแล้วนะฮะแถวสังฮีเนี่ยมันเป็นช่วง 4 ทุ่ม 7 นาทีใน 4 ทุ่ม 7 นาทีคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าพี่เต้แกนับได้5แกก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเรือเนี่ยมันขาดคนก็ในเมื่อมันไป6มันต้องกลับ6 หรือถ้าน้องจมน้ำเนี่ยก่อนกระติกจะไปฉี่เนี่ยมันก็ยังต้องเหลือ6เพราะนี่คือก่อนน้องตกน้ำ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งแล้วเนี่ยยืน
หนึ่งคน
มันก็ยืนทำไหม
ยืนเกาะเบาะคนขับกับคนนึง ยืนเบาะ
หนึ่งสองทางที่สองคนขับหนึ่ง
สอง ใช่
นี่หนึ่งนี่สี่
ไอ้คนฝั่งนี้ไม่มีนะ แตงโมที่แตงโม
อีกคนหนึ่งแล้วเนี่ยยืน
หนึ่งคน ยืน
มันก็ยืนทำไหม
ยืนเกาะ
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่สสเต้กำลังสงสัยแต่ขณะเดียวกันก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเนี่ยนะฮะว่าอันเนี้ยเท่าที่เราเห็นภาพเนี่ยโอ้โหมันนับยากเหมือนกันเพราะแสงเนี่ยมันค่อนข้างมืดวันนี้เราก็ได้ถามสสเต้บอกสสเต้คุณผู้ชมยึดภาพตรงสังฮีก่อนแล้วกันนะฮะให้จำว่านี่คือสังฮีเพราะเดี๋ยวมันจะมีภาพสำคัญที่วันนี้ท่านจะได้เห็นพร้อมกันอีกตรงสังฮี เอากลับไปที่บทสัมภาษณ์สสเต้ก่อนถามว่าสสเต้มันมีนัยยะอะไรสสเต้ก็บอกว่าจากการที่สังเกตตั้งแต่ท่าเรือเทวราชกุญชรจนกระทั่งมาถึงแถวสังฮีผมเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นการฆาตกรรมในเรือเชื่อ 95% ถามว่าทำไมมั่นใจขนาดนี้เจ้าตัวก็ยืนยันเนี่ยนะครับบอกว่าจากการชันสูตรของแพทย์ทราบว่าแตงโมมีบาดแผลบริเวณขาก่อนจะตกน้ำผมก็เลยไปเร่งหากล้องวงจรปิดเพื่อจะไปยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจนกระทั่งก็ได้ภาพมาตามนี้ดังนั้นเนี่ยก็เอาไปว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อคำให้การของกลุ่มผู้ต้องหาถูกไหมฮะเพราะภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจควรจะไปหาทุกมุมแล้วค่อยเอามาสรุป
เรื่องความเร็วเรือแพทย์ที่ตรวจชันสูตรพลิกศพก็บอกแล้วว่าบาดแผลที่บริเวณร่างกายน้องแตงโมไม่ได้ น่าจะเกิดบาดแผลมาก่อนเสียชีวิตเพราะฉะนั้นน่าจะเป็น ไปได้สูงว่าจะเป็นฆาตกรรมตามที่เราสันนิษฐานไว้นะครับ